พี่แฉล้มสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
พี่แฉล้มจ๋าก่อนอื่นถามก่อนพี่แฉล้มอายุเท่าไหร่ละจ๊ะ
อายุ46ค่ะ
46 แล้วเนาะดูสดใสมากๆเลยแล้วพี่แฉล้มทำงานอะไรคะ
จ้ะ ขายของเป็นแม่ค้าส่งตามร้านค้าแล้วก็ส่งโรงเรียน
มีรายได้สักประมาณเท่าไหร่
ตัวเองก็ประมาณ 5,000 แฟนก็จะเหลือประมาณสัก 20,000
ปัญหาชีวิตมันเกิดขึ้นก็คือแฟนของพี่แฉล้มประสบอุบัติเหตุ
นั่นแหละเขาอยู่ห้อง ICU 20 วัน
กลัวไหมว่าแฟนจะตายจากเราไหม
ก็กลัวกลัวหลายอย่างกลัวหลายด้านเราจะเลี้ยงลูกไปรอดไหมจะเอาเงินที่ไหนมารักษา
จ้ะ
แล้วไหนจะหนี้สินอู้มากมาย
อาการของพี่ผู้ชายเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เบิ่นว่าความจำไม่ดีบางทีเขาก็พูดคนเดียวจำลูกเมียไม่ได้มันก็เครียด
อยากทิ้งเขาไว้ไหม
ไม่เคยนึกตักนิดที่ว่าจะทิ้งเขา เราต้องดูแลกันไป ตอนที่ว่าเขายังไม่เจ็บเขาก็ดูแลเราดีดูแลครอบครัวดีมาก เป็นผู้ชายที่ดีมาก
ก็อยากดูแลเขาไปแบบนี้เนาะเพราะเขาเคยดูแลเรามาก่อน
จ้า จ้า ใช่
แต่ปัญหาหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรามันก็ทำให้เราป่วยด้วย
จ้ะมีโรคประจำตัวความดันสูง
พี่แฉล้มความดันสูงนี่สูงขนาดไหน
200จ้ะปวดหัวปวดมากปวดแทบจะแตกเลย มันมึนมึนมันจะวูบอะไรแบบเนี้ยไม่ได้ไปหาหมออีกเลยแต่เสียดายเงินที่ว่าเราจะต้องดูแลครอบครัว แล้วพี่ก็เลยมาเปิดโทรทัศน์ดูโพชงอะไรโทรเลย โทรสั่ง
พอทานโพชงแล้วอาการดีขึ้นยังไงบ้าง
แล้วตื่นมานะกระปี้กระเป๋าหัวก็ไม่ปวดมันคล่องแคล่วมากอะทำอะไรก็ไม่เหนื่อย
จ้ะ
มองอาการดีขึ้นปกติแล้วความดันอะเราสายตานะจากที่ว่าเรามัวหรืออะไรแบบนี้นะมันดูสดใสนะกินแล้วมันสุขภาพเราก็ดีผิวพรรณเราก็ดีด้วยชีวิตเราก็แจ่มใสอะพูดง่ายอะดีหลายๆอย่างเลยลองกินดูเถอะโพชงเนี่ยดีมาก